อะไรพิเศษจากที่อื่นบ้าง โอ้มานี่มาห้าคนฟรีหนึ่งแบบนี้บริษัทเราไปเที่ยวถ้าคุณหาคนมาได้ห้าคนคุณไปเที่ยวฟรีหนึ่งแบบนี้แล้วโปรโมชั่นครับโอเคนะ การตลาดคือทำยังไงให้เขารู้จัก You have website โอ้ You have Facebook โอ้ You have web page โอ้ people know พวกนี้คือการตลาด สิทธิพิเศษบริการพิเศษ เป็นโปรโมชั่นโอเคไหมครับโอเคเนาะ Marketing and promotion Airline industry you know airline in Thailand we have airline Nok Air airline Air Asia airline uh, Thai International Airline การบินไทยเราเรียกว่า Thai International Airline พระอาจารย์ส่วนใหญ่ก็ขึ้นนกแอร์ครับ นกแอร์ Low cost airline Low cost airline เป็นสายการบินต้นทุนต่ำไม่แพง Everyone can fly Everyone can fly ทุกคนสามารถบินได้ Everyone can fly we say low cost airline สายการบินต้นทุนต่ำไม่แพงเข้าใจไหมครับ How much you pay from Bangkok to นครพนมจ่ายเท่าไหร่จากกรุงเทพมานี่ ประมาณเท่าไหร่จากกรุงเทพมาสกลมานครเท่าไหร่ About one thousand seven hundred บาท ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะ รวมค่าแท็กซี่ค่านู่นก็ตีเตรียมไว้ สองพัน นะแต่อาจารย์ไม่ไม่ใช้บริการทัวร์นครชัยแอร์ทัวร์ bus นครชัยแอร์ bus five hundred บาท for monk for monk five hundred บาท for lay person lay person ฆราวาสทั่วไป lay person seven hundred บาทนครชัยแอร์ bus ประมาณเจ็ดร้อยโยมทั่วไป lay person คนทั่วไปฆราวาสเจ็ดร้อยบาทพระ ห้าร้อยบาทประมาณห้าร้อยยี่สิบสี่บาทอาจารย์เดินทางประจำทุกอาทิตย์ five hundred and twenty-four บาท We say discount for monk discount for monk mean ลดราคาสำหรับพระเขาลดให้สองร้อยบาทจากเจ็ดร้อยเหลือ ห้าร้อย โยม lay person ชาวบ้านฆราวาสทั่วไป lay person seven hundred บาท monk five hundred บาท we get discount เราได้รับส่วนลดสอง two hundred บาท I get discount price ราคาลดครับห้าร้อยนะไม่ต้องจองตั๋วเลยครับพระอาจารย์เป็นลูกค้าประจำแค่ส่งไลน์ไปจองตั๋วต้นทางธาตุพนมปลายทางกรุงเทพลงวันที่เขาเรียบร้อยแป๊บแป๊บเดี๋ยวส่งตั๋วมาให้เลยครับเพราะเป็นลูกค้าชั้นดี เดินทางทุกอาทิตย์ เพิ่งมาเมื่อเช้านี้ เพิ่งมาเมื่อเช้านี้นะ ปรากฏว่าผมมาไกลแบบมุกดาหารผมมาจากกรุงเทพสิบสองชั่วโมงครับ ใจยัง นี่เพิ่งมานะเนี่ย เพิ่งมา มีใครมาจากมุกดาหารบ้าง อ่าไหมมุกดาหารมุกดาหารชั่วโมงเดียว ถึงใช่ไหมไม่ถึงไม่เกินชั่วโมงใช่ไหม ผมสิบสองชั่วโมง ผมนั่งรถมานี่สิบสองชั่วโมงยังไม่ได้นอนนะเนี่ย ยังไม่ได้นอนนะ
อาจารย์ไปทำไมครับ
ฮะ วัดพระอาจารย์อยู่นู่นครับ
อยู่กรุงเทพเหรอ
ครับวัดพระอาจารย์อยู่นู่น นะ
ชื่อวัดอะไรครับ
วัดวรจันยาวาส
อยู่เขต
อยู่เจริญกรุงเจ็ดสิบสองครับ บางคอแหลมติดแม่น้ำวัดพระอาจารย์ป่าเยอะติดแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดป่าเต็มเลยครับไปดูได้
โอ้ครับ
ป่าสวายเต็มเลยครับมีคนมาให้อาหารปลาตลอด ป่าเต็มเลยครับ ป่าสวายป่าอนุรักษ์เขาปล่อยไว้
นั่งกี่ต่อครับ
ฮะ
นั่งกี่ต่อครับถึงวัดเนี่ย
ถึงวัดก็ไปลงสถานีนครใจแอร์ก็นั่งแท็กซี่ สิบนาทีก็ถึงวัดแล้วครับวัดพระอาจารย์อยู่ใกล้ทางด่วน ไปเที่ยวได้ครับมีที่พักให้ คนไหนคนไหนอยากไปเที่ยวเชิญเลยครับมีที่พักให้ พระก็เชิญเลยครับไปเที่ยวได้ไปนอนวัดพระอาจารย์ ที่พักเลยครับจะนอนกี่ห้องล่ะครับ
เจ็ดพันหกหรือเจ็ด
ไม่ต้องไปเสียค่าอะไร ข้าวก็หาหามีอาหารให้กินฟรีเดี๋ยวบิณฑบาตเลี้ยงบิณฑบาตเยอะโยมใส่บาตรเยอะพระอาจารย์อ่ะ
ไปปฏิบัติธรรมอยู่นู่นไหมครับ
คนไหนจะไปเที่ยวเป็นโยมก็เชิญไปพระอาจารย์มีห้อง ห้องแบบเนี้ยแต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้เจ็ดห้อง มันเป็นศูนย์ภาษามาก่อนหลังโควิด มันไม่ค่อยมีคนมาเรียนเพราะว่าคนเรียนออนไลน์หมด พระอาจารย์ก็ปิดไว้ นั้นไปพวกเราก็นอนสบายเลยเจ็ดห้องครับแต่เล็กกว่านี้หน่อยเจ็ดห้องติดแอร์หมดเลยครับ จะเป็นคนดูแล เป็นศูนย์ภาษาที่วัดพระอาจารย์เป็นศูนย์ภาษาครับเปิดมายี่สิบห้าปีแล้ว ตอนนี้มีฝรั่งสอนอยู่หนึ่งคนครับ นอกนั้นกลับบ้านหมดแล้วโควิดมากลับหมดเลย เหลือคนเดียวตอนนี้ แต่คนก็เรียนออนไลน์หมดเดี๋ยวนี้เขาไม่มาเรียนที่วัดแล้วเขาเรียนออนไลน์ออนไลน์ เขาไม่เรียน onsite และเรียนออนไลน์หมดนะ นะคนไหนอยากไปเที่ยวนิมนต์พระ คนไม่เคยไปกรุงเทพนิมนต์ไปพักบ้านพระอาจารย์เลยครับ ไปได้เลยนะไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยพูดจริงๆนะ ไปได้เลยครับแต่เตรียมค่ารถไปเอง ค่ารถไปห้าร้อยบาทกลับห้าร้อยบาทค่ารถไม่เสียให้แต่กินอยู่แล้วเลี้ยงให้ ใช่ไหม ไปเที่ยวได้เลยครับไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริงๆโยมก็ไปได้ไปนอนเลยครับห้องแอร์อย่างดีจะนอนกี่ห้อง นะครับ ไปได้นะครับไปเที่ยวได้เลย ไปนอนได้ Airline industry industry mean อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมการบิน นกแอร์แอร์เอเชีย ไทยอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์ไลน์พวกนี้เป็นเป็นอะไรครับ เป็นอุตสาหกรรมการบินทั้งหมดเลยนะ ฤดูฝนพระอาจารย์จะไม่ขึ้นเครื่องบินครับเพราะว่ามันตกหลุมอากาศบ่อย เพราะว่าฟ้าฝนมันตก ความเสี่ยงสูง ไม่ใช่ความถี่สูงแต่ความเสี่ยงสูงมากไม่ขึ้นครับ
ความถี่สูงยังไง
ความถี่สูงอีกความหมายหนึ่ง แต่ความเสี่ยงสูงนี้ฤดูฝนมีฟ้าพายุ ฟ้าผ่าด้วยไม่ควรขึ้นเครื่องบินครับ ชีวิตเสี่ยง ไปรถทัวร์ดีกว่า นะให้ฟรีก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นครับ เห็นไหมฮะ ของดีก็เอาไม่ได้ไม่รอดครับ มีแต่ประหลัดขิกนี่แหละของดีครับ ประหลัดขิกนี่ พกติดตัวตลอดครับประจำมีของดีแค่อย่างเดียว อย่างอื่นไม่มีแล้วอ่ะ holiday with difference different different holiday you can say holiday you can say vacation คนอเมริกาเรียกว่า vacation ครับถ้าเป็นคนอังกฤษเรียกว่า holiday สุรเพชร what you do on your holiday สุรเพชรวันหยุดคุณคุณไปไหน Where you go on your holiday? Oh, I go traveling วันหยุดพระอาจารย์ก็จะไปเที่ยวครับ แต่ก็จะมีเที่ยวมิโยมจัดให้ขอให้ไป หลังออกพรรษาเขาจัดไว้เรียบร้อยแล้วไปห้าวันไปที่จังหวัดน่าน จังหวัดน่านทำไมเรียกว่าน่านเพราะใช้เวลานานมากถึงจะไปถึงเรียกว่านานก็จากนานก็เป็นน่านมันเพี้ยนไปตามภาษาท้องถิ่นครับ เคยไปเที่ยวน่านไหม เวลาไปแล้วเดินทางนานชิบหายเลยชิบเป๋งเลยเราเรียกว่าน่าน เพราะเดินทางนานจากนานก็เป็นน่านภาษาท้องถิ่นครับโอเคไหมถ้าออกภาษาจากก็จะไปห้าวันรวดเลยครับ
ถ้าอยู่ไกลก็จะเป็นจังหวัดนู่นใช่ไหมครับ
อ่าน่านน่านมันต้องข้ามภูเขาไปมันติดประเทศลาวครับจังหวัดน่าน เดินทางนานมากก็เลยเรียกว่าน่านเพราะเดินทางนาน กลายมาเป็นน่าน Holiday ไปไปเลยครับ Holiday แปลว่าวันหยุดนะภาษาอังกฤษเรียกว่า Holiday คนอเมริกาเรียกว่า vacation What you do on your vacation? What you do on your holiday? วันหยุดคุณไปไหน Holiday หมายถึงฝรั่งก็จะมีวันหยุดพักผ่อนก็แล้ว Holiday นะ Holiday with different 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 อ่านเป็นสองเสียง different holiday ที่แตกต่างกัน เช่นบางคนก็ชอบไปล่องแพบางคนก็ชอบไปเดินภูเขาบางคนก็ชอบไปดูน้ำตกแบบนี้นี่คือ holiday ที่มันแตกต่างกันแล้วเรียกว่า holiday with a different holiday ที่ต่างกันบางคนชอบไปทะเล I want to see the sea I want to walk on the beach that holiday with a different holiday ที่แตกต่างกัน I want to see waterfall oh I want to see mountain hiking oh I want to go swimming that holiday with a different วันหยุดพักผ่อนที่แตกต่างกันชอบไม่เหมือนกันแบบพระอาจารย์นี่ชอบชอบเดินชอบไปดูน้ำตกภูเขาไปดูถ้ำ I want to see waterfall I want to see the cave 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 แปลว่าถ้ำครับที่ประเทศลาวถ้ำเยอะมากๆเยอะมากๆเลยฤดูฝนนี้บางถ้ำเข้าไม่ได้ครับน้ำเยอะ cave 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 น้ำตกที่ประเทศลาวเยอะกว่าประเทศไทยครับ In the southern Laos they have sixteen waterfall ที่ประเทศลาวภาคใต้มีน้ำตกมากกว่าสิบหกแห่งครับไปไม่ทั่วเลยครับมากกว่าสิบหกแห่งไปไม่ทั่วแค่ภาคใต้นะภาคใต้นี่มากกว่าสิบหกแห่งเยอะมากไม่รู้ว่าภาคเหนือภาคเหนือกับกวางอะไรนะกวางฉีใช่ไหม
บัญชี
กวางชีกวางชีพระอาจารย์ก็ไปมาแล้วสามครั้งแล้วกวางชีที่ใกล้ๆหลวงพระบาง
ลงมาบัง
ใช่ไปมาแล้วนะเป็นเป็นกวางเคยอยู่ตรงนั้นใช่ไหมตามประวัติมีกวางใช่ไหมมีกวาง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 มันเอาอะไรเอาเขาไปขวิดแล้วก็น้ำก็ออกมาตามประวัตินะ <laughs> ขวางเขากวางไปใช่ไหมอาจารย์อ่านประวัติมาฮะใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ละประวัติอย่างนั้นอาจารย์อ่านมาบอกว่าน้ำตกนี่เกิดจากกวางกวางเอาเขาไปชนตรงหน้าผานั้นก็เกิดน้ำไหลออกมาตามประวัตินะก็เรียกว่ากวางกวางสีเอาเขาไป